โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมากันอีกครั้งนะครับ กับ ARK ทะเลทรายไม่ใช่ <laughs> ARK น้ำแข็งของเรานะครับ อีกเช่นเคยครับผมนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องทำการขยายต่อเติมบ้านเราสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาช้างเราเนี่ยมาขนถ่ายของแป๊บหนึ่ง มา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 ไปด้านนู้นเลย โอ้โห ของนี่ต้องบอกเลยว่าโคตรเต็มครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากเบอร์รี่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาเบอร์รี่ดำนะครับ จากช้างไม้หมดเลยนะ ตอนนี้ไม่รู้มีเท่าไหร่ โอ้โห ถือว่าค่อนข้างเลยทีเดียว มหาศาล อ่ะ เอาไม้หมดเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับ หมดเกลี้ยง จริงๆมันตัวใหญ่ๆอย่างนี้น่าจะให้มันขนได้เยอะๆหน่อย ทีนี้ step ต่อไปก็คือเราจะเอาเบอร์รี่ดำนะครับ มาใส่ทั้งสามครกนี้ อ่ะ ใส่เยอะที่สุดเลย เดี๋ยวจะมีครกสุดท้ายที่ มันจะมีเนื้อเน่าด้วย อ่ะ ครกนี้เติมเนื้อเน่าอีก เนื้อเน่าที่ผมมีสิบเก้า เนี่ยผมอยากจะรู้จริงว่าผมจะได้น้ำแข็งจากที่ไหนวะเนี่ย บางทีคู่มือในการเล่นของแต่ละ map มันก็ไม่ได้บอกนะ อ่า อันนี้เอา narcotic มาก่อนนะ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ โอเค หิวแล้ว กินก่อน กิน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  ตอนนี้ปัญหาคือผมเนี่ยไม่สามารถผลิตเตาผิงได้ตั้งแต่ part ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกรอบได้ไหมไม่ได้ คือมันน่าจะ bug กับ map มันนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูของกันด้วย มีอะไรที่เราจะผลิตเพิ่มเติมได้บ้างวะเนี่ย จริงๆมันน่าจะมีของของมันนะ เนี่ย engram เหมือนจะ reset ไปหลายอย่างเลยดีกว่า แต่ที่น่าแปลกคืออะไรที่เกี่ยวกับทะเลทรายมันมาด้วย เฮ้ยเนี่ย Primitive Plate อันนี้มันของใหม่หรือยังไงวะเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะตัวนี้ผมเพิ่งแบบเคยได้ยินชื่อว่ะ แล้วก็มี Snow Foundation ว้าว นี่แหละอาจจะได้มาจากพวก Primitive Plate ก็ได้ โอเคเลยอย่างนี้ แสดงว่าตัวนี้จะช่วยกันหนาวได้ดี หรือว่าหนาวกว่าเดิมกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งนะ Foundation ของมัน เอาล่ะ ประมาณนี้มีชุดทะเลทรายด้วย <laughs> ชุดทะเลทรายนี่แบบกันร้อนหรือกันหนาววะที่นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ใหม่เมื่อกี้ที่มันให้มานะครับ เป็นตัวเพรส พิมพ์คำนี้น่าจะเจอ เออ ขาดเหล็กแล้วก็ขาดไม้นะครับ ไม้น่าจะมี เติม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  อ่ะ ส่วนเหล็กนะครับ ที่ตัวผมเหลือบ้างเปล่า น่าจะไม่เหลือ เดี๋ยวเหล็กในบ้านเพิ่ม ป่านนี้ไม่รู้ได้เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย หลอมไม่โคตรนานได้หก โอ้โห ในขนาดหลอมนานสุดๆนะเนี่ย พอดีเหล็กดิบมันหมด มันเป็นแมปที่เราบอกเลยว่าเล่นยากนะครับ หาอะไรค่อนข้างยากมาก อุ้ยขาดอีกอันเดียว ไอ้บ้า โอ้โห อันเดียวก็ขาดว่ะ อย่างนี้ต้องไปฟาร์มเพิ่มเติมแล้ว pickaxe มาก่อนนะครับ ตอนนี้ ไม่พอจริงๆ เอาละ ขึ้นเขาไปเก็บบนนู้นเลยดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไปดีกว่า ไทราโคริโอนะครับ ขึ้นบนเลยแล้วกัน ไม่แน่มันอาจจะอยู่บนยอดเขาก็ได้ ปีนได้ทุกที่นะครับสำหรับตัวนี้ ข้างหน้านี่ใช่ก้อนเหล็กป่ะเนี่ยเดี๋ยวลงก่อนลงนี้ก่อน ฟาร์มก่อนอ่ะขุดมาขุดมา อ่ะขุดไปเรื่อยๆ อันนี้เหมือนอันนี้เหมือนแต่ไม่ใช่นะครับ ยังไงก็หาไม่เจอสักทีหนึ่งอ่ะตีไป ประมาณนี้จริงๆก็พอละ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปที่สูงๆอีกดีกว่า วันนี้จะต้องเอาให้ถึงยอดให้ได้ ตรงนี้ทิศไหนเนี่ยอันนี้ไปทิศตะวันออก จริงๆผมอยากจะขึ้นเหนือไปเรื่อยๆว่ะ ข้างล่างนี้ไอหนาวเยอะมากนะครับ โอ้โหยังไปได้ไกลว่ะ งั้นเดี๋ยวมาลองขุดก้อนนี้ดูก้อนใหญ่ๆข้างใต้มีเหล็กวะ แตกแล้วนะครับเหมือนจะไม่เจอเว้ย ไม่มี ไม่มีหาต่อนี่ใช่เปล่าไม่ใช่โอ้โห หายากจัง ผมไม่ค่อยเจอข้อมูลคนที่เล่นแบบนี้เท่าไหร่นะหรืออาจจะคอมเมนต์แล้วไม่ขึ้นก็ไม่รู้นะครับ ใครที่รู้อะไรรายละเอียดเกี่ยวกับแบบนี้สามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้นะเพราะบางทีผม แบบอาจจะเรียนรู้ได้ช้าไปนิดนึงครับต้องการคนช่วยเหลือเว้ย อ่ะโดดลงมาเลยปั๊บไม่เป็นไรเสียเลือดเล็กน้อย กลับมาแล้ว เอาล่ะทีนี้เติมเหล็กนะครับเข้าสู่ในบ้านวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจะได้จับตัวอะไรบ้าง เหล็กแบ่งเป็นสองส่วน เหมือนไม้จะหมดด้วยดีกว่าเมื่อกี้ลืมใส่ อ่ะใส่ไม้เข้าไปจุดเตาให้เรียบร้อย อันนี้ขาดไม้เติมเติม อ่ะโอเค ระหว่างรอเดี๋ยวผมว่าผมน่าจะมีที่ขี่ทีเล็กด้วยนะ เออทีเล็กลืมใส่ที่ขี่เลยเล็กน้ำแข็ง อุ้ยใช้เหล็กห้าสิบ งานเข้าดิ เพราะเหล็กห้าสิบนี่ถือว่าเยอะมาก ผมไม่มีอยู่แล้วเดี๋ยวผมรอเหล็กที่หลอมก่อนผมต้องการแค่อันเดียวเออผมจะลองไอ้เครื่องใหม่เครื่องเพลสอะไรนั่นแหละไอ้นี่หลบก่อน งั้นเดี๋ยวเดินเข้ายากอ่ะประมาณนี้ส่วนช้างไม่เป็นไรลอดใต้ขามันได้เว้ย อ่ะใส่นี่ไงเครื่องเพลสนะครับ เดี๋ยวจะดูว่ามันมีอะไรบ้างในเครื่องนี้ โอเคได้มาแล้วขอลองวาง วางข้างในเท่านั้นนะครับใช่หรือเปล่าเฮ้ยต้องวางข้างนอกเหรอ ไม่ใช่ดิ มึงวางตรงไหนของมึง คือห้ามวางชิดอ่ะโอเคงั้นวางนี้เลยนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนี่ไง ข้างในเหมือนจะทำการคราฟก้อนน้ำแข็งได้นี่ว่าอ๋อ มันผลิตเป็น เหมือนกับบล็อก snow ครับแต่ผมไม่รู้ว่า snow จะเอาที่ไหนผมลองกด E ที่พื้นดูมันเก็บไหม snow ไม่มีว่ะงั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะจับแรดละกันอ่ะ ในเมื่อบล็อก snow หายากจับแรดก่อน แรดขอสักตัวหนึ่งเดี๋ยวดูเลเวลก่อนตอนนี้ลูกดอกเราเหลือสี่สี่นะครับ ตัวนี้สามห้าพอได้ ข้างหน้านู้นเท่าไหร่ ดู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 ต้องดูใกล้ๆ ข้างหน้านี้เลเวลสิบเป็นตัวเมียตัวนี้ก่อนปั๊บเออ ตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้ง่ายนะครับ ล่อมาทางนี้ ตัวนี้มีหินหลายก้อนนี่น่าฟาร์มมาก โอเคดูนี่มันจะขึ้นได้หรือเปล่าเฮ้ยปีนได้ว่ะเฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ยปีนได้พวกมันมาช่วยด้วยครับผัวมันแน่นอนเลยเมื่อกี้ตัวที่เรายิงน่าจะตัวเมียครับตัวนี้ มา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 ดีใส่เขามันเหนียวปะเนี่ย ผมว่าต้องยิงช่วงที่ เป็นกะโหลกมันจริงๆอย่าให้โดนเขาเพราะว่าเขามันเหนียวแน่นอนผมมั่นใจ เอาละตัวที่เราจับอยู่ตัวไหนตัวนี้ตัวนี้มีลูกดอกปักคาหัวอยู่นะครับ ตรงนี้แหละมันขึ้นไม่ได้ชัวร์ยิงอ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นได้เหรอวะนึกว่าจะขึ้นไม่ได้โอ้โหขึ้นได้เฉย เร็ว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 เอาติดแล้วมึงติดข้างในแล้วนะครับสบายเลยทีนี้ อยู่ไหนเนี่ยโอ้ยไปวนอ้อมแล้ว เอามามาโอ้ยโอ้ยข้างหลังโอ้ยโอ้โหมันขวิดจนที่แบบว่า เป้าเบี้ยวอะทุกคน ตัวนี้บอกว่าเมื่อกี้น่าจะตัวนี้แหละเอายิงเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดตัวเดี๋ยวข้างหลังข้างหลัง ผิดตัวทีนี้งานงอกแล้วนี่ไงเลเวลสิบเออเอาเลย รอบนี้ไม่ต้องหลบแล้วครับเอาซึ่งซึ่งหน้าไปเลยหนีแล้วหนีแล้วตามตามตามเร็วข้างหลังที่ตายเลยดีกว่ามั้งมึงมาดิวะมาดิวะฆ่าไปเลยตัวนี้เวลสามห้าโอ้มันจะไปไหนวะเนี่ยตรงนั้นโคตรนัว เอายิงเรียบร้อยอยู่โอ้โหระดับเทคก็มาเว้ยทีเล็ก เทคหายากก็เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะโอ้โหลวดลายโคตรสวยว่ะแต่ฆ่าก็เสียดายอยู่ไม่ได้ไม่ได้ตัวนั้นฆ่าไม่ได้ตัวเทคเราจะเลี้ยงไว้ครับ อาจจะต้องจับนะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเป็นเทคเล็กธรรมดาหรือเทค snow หรือยังไงเข้าไปใกล้ๆแป๊บ เฮ้ย มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่นี่นี่มาแล้วชื่อมาแล้วเทคเล็กเวลโอ้ตั้งหกสิบหก ค่อนข้างลำบากนะถ้าเลเวลหกสิบหก ยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะจับมันได้อยู่แล้วนะตัวนี้ ลูกดอกไม่พอครับ งั้นเดี๋ยวลองไปดู airdrop ด้านหน้า จริงๆวันก่อนมันก็มี airdrop อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้เก็บเพราะมันลงมาช้าเหลือเกินเดี๋ยวผมไปดูก่อน ว่าข้างหน้านี้จะมีของอะไรบ้าง งูเยอะมากนะครับใน map หิมะเนี่ย เต็มไปหมดหาโคตรง่ายแต่ว่าจะจับยังไงอันนี้ไม่รู้เว้ย เพราะว่าเราไม่มีไข่ไง มันต้องหาไข่พวก rock drake ปกติหรือไม่ก็อาจจะเป็น wyvern มี wyvern บ้างเปล่าวะ เฮ้ยนี่ไง airdrop ลงมาพอดีแล้วก็ด้านนู้นเหมือนผมเห็นเกล็ดหิมะแววแวว ลงก่อนของมีอะไรบ้าง เฮ้ย fungal wood แล้วก็มีตะขอนะครับที่ใช้กับ crossbow เพื่อยิงเกาะนี่ฆ่าโอ้โหดีดลอย มาตรงนี้ก่อน เจอโลกความหนาวทิ่มแทงเดี๋ยวลองนี่ขุดหิมะนี่ก่อนได้บอกว่าเนี่ย ขุดไม่ได้แต่เหมือนเจอก้อนอันนี้น่าจะให้ snow เปล่าวะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงจริงด้วยให้จริงด้วยเป็นก้อนน้ำแข็งนะครับได้จากหินที่ อยู่ตามภูเขาหิมะที่หนาวเหน็บ เราไม่ได้ลองฟาร์มหินก้อนแบบนี้ตั้งนานแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้านด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยตัวละครเราจะทนความหนาวไม่ไหว เอามาเลยเอามาเลยโอ้โหค่อนข้างหนักมากเลย เนี่ยนะตัวละครน้ำหนักโคตรเยอะนะครับเนี่ย อ่ะไปน้ำหนักผมเพิ่มไปโอ้ตั้งหลายพันเฮ้ยเป็นไรเมื่อกี้ เหมือนคล้ายๆเหมือนมีอะไรตุยตูดมึงปะ อ่ะขึ้นด้านบนเลยครับลองไม่ลงด้านล่างนะตอนนี้ เราจะมาดูด้านบนเผื่อเจอเหล็ก แต่เหล็กยังไงก็หาไม่เจอแล้วผมอ่านคู่มือทีมสร้างมาแล้วเขาบอกอยู่ใต้ก้อนหินแต่พยายามหาไงก็ไม่ได้สักทีนึง ข้างหน้า airdrop ม่วงลงมาถึงยังวะเนี่ย โอ้โหงูโดนล้อมนะครับ โดนล้อมหรือว่ากำลังล้อมเขาก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่ามันโหดกว่าอยู่แล้วไงเอาโดดลงมาเลย ทนไหวอยู่สบาย airdrop ม่วงยังไม่ลงมานี่หว่า งั้นตรงนี้ยังไม่ได้ครับไปต่อ น่าจะอีกนานแต่ส่วนใหญ่สีม่วงนี่ที่สังเกตมาคือจะได้ของดีนะพอสมควร เอาละเดี๋ยวแรดเราเมื่อกี้ที่เราจับไว้ลืมใส่อาหาร mark location เลย <laughs> track ไว้ก่อนวิ่งเลยแล้วดีกว่าเร็ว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 เมื่อกี้ไม่ได้ใส่อาหารทีเดี๋ยวโดนแม่งพวกนี้แดกอีก ต้องจัดการนี้ก่อนอยู่ไทยนัทกระโดดโฉบมาครับเรียบร้อยมา ลูกน้องมันมีแต่สโนคาโน ชอบระบบ track นี่มากค่อนข้างดีทำให้เราไม่หลงนะครับเบอร์รี่สีม่วงใส่ ขึ้นมาแล้วนะครับเรียบร้อยแบบง่ายๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้แล้วครับเอามาไปไปไปกลับบ้านเลย เลือดยังไหวอยู่ พอใส่เสื้อกันหนาวก็รู้สึกว่าจะกันนะครับค่าน้ำแข็งเจาะได้ดีมาก มาเลยมาเลยมาเลย airdrop สีเหลืองกำลังลงมาอีกหนึ่งจุดนะครับได้แต่ลุ้นว่าจะได้ที่ขี่ปืนกลเมื่อไหร่ถ้าได้ที่ขี่ปืนกลนี่ผมจะเทพมากเลย มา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  ทำไมมันขึ้นไอ้กรอบเทมซ้อนวะเนี่ย เออทำไมมันซ้อนกันก็ไม่รู้มันเออแน่นอนเลยเดี๋ยวเราเอาตัว track ออกเลยแล้วกันนะครับอ่ะ untrack เรียบร้อย ทีนี้มาที่บ้านเลย จอดไว้ตรงนี้ standby ที่ขี่ Woolly Rhino นี่น่าจะ craft ไม่ยากมากนะเดี๋ยวลองดูก่อน Woolly Rhino หัวเหล็กเยอะนี่หว่ามีเหล็กมีซีเมนต์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวขี่ช้างต่อมานี่แน่โขกหัวไปเกะกะเหลือเกิน ต้องเอาทีเล็กก่อนนั่นแหละแต่เหล็กก็ใช้เยอะเมื่อกี้ห้าสิบ ได้มาอะไรสิบหกโอ้โหได้แค่นี้เองเว้ย ไม่ได้ไม่ได้ผมต้อง ฟาร์มแบบหาเรื่องโหดเลยมันมีแองคิโลบ้างกว่าวะเนี่ย คือถ้าเราได้แองเคโลเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเดี๋ยวเราเอาคาโน่ไปนะทีนี้เปลี่ยนตัวบ้างครับ มาเลยคาโน่ ผมต้องไปหาแองเคโลให้ได้ก่อน มันจะได้ช่วยผมฟาร์มเหล็กฟาร์มหิน แต่ผมมีความรู้สึกว่าก้อนหินแถวนี้อาจจะมีเหล็กซ่อนอยู่เนี่ยที่เป็นก้อนๆด้านหน้าเนี่ยไม่รู้ยังไงวะ มันต้องลองฟาร์มเท่านั้นถึงจะรู้อันนี้เคลียร์ เคลียร์ค่าก่อนโอ้เฮ้ยลุมลุมลุมจะลุมมาเด้มาเด้เอาอยู่เว้ย ฝั่งนู้นช่างมันปล่อยมันไปเดี๋ยวเราฟาร์มนี้เลยแล้วกัน มีใครจะตีกูไหมไม่น่ามีแล้วนะ โอเคลงฟาร์ม ขุดครับขุด ขุดได้ไหมอันนี้พอได้ข้างในมีปะมีเหล็กปะ ไม่มี อุ้ยด้านหลังโอ้โห ทีเล็กยกกำลังสามมาเยอะจริงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เกิดอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห อย่างนี้ไปไกลไม่ได้เนี่ยอันตรายครับมันอาจจะไปตีที่บ้านเราได้ที่บ้านเรา passive อยู่ด้วยนี่หว่า เร็ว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  แต่ว่าผมไม่มีเวลาจะกลับไปแล้วเดี๋ยวขอ speed speed ไปสองร้อยยี่สิบหกเอาละมึงทีนี้แหละคาโน่ขนจะ speed ให้ดู เร็ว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 ปั๊บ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 วิ่งไวขึ้นเยอะวิ่งไวขึ้นเยอะ damage ยังคงรุนแรงอยู่ ทิศนี้ทิศไหนขอดูหน่อยทิศเหนืออ่าขึ้นเหนือเลย นะครับทุกคน เอากูไปโดนไอ้นี่พลังของแมมมอสไปด้วยเลยจริงๆเราไม่เกี่ยวนะเนี่ย เราโดนลูกหลงเฉยๆนี่นกคู่ก็มาครับตรงนี้กินนกคู่ก่อนสโนโอ อ่าอันนี้น่าจะเหมือนเดิมเพราะมันอยู่ในแดนหิมะของมันอยู่แล้ว ต้องหาแหล่งโอ้ยโอ้ หล่นเลยทีเดียวกูคาโน่ไม่ยอมตีเมื่อกี้นะครับไม่รู้มึนอะไรมันอยู่เดี๋ยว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  ตุยตูดมันก่อนลิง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 มาเอาลิงเกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ย เอ้าเฮ้ย อัดเด้ลุยเด้ เดี๋ยวขี่ก่อนขี่ก่อนเออเออเอาเด้หรือมันเป็นเยติ คือมันไม่ใช่ลิงปกตินะครับเป็นเยติเลยนะครับเยตินี่ก็คือพวกแบบมนุษย์หิมะนั่นเองหมูป่าหมูป่าก็มีอ๋อ ดีดีดีได้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งมาด้านซ้ายอีกหนึ่งจัดไป เรียบร้อยครับผมว่าผมจับลิงดีกว่า ลิงนี้น่าสนเพราะว่าฟาร์มไฟเบอร์ฟาร์มอะไรได้ ข้างหน้ามีจุดที่ตุ่นฝังดินอยู่เยอะเลยนะตรงนี้อันตรายมาก เอาก่อนเอาก่อนเฮ้ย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 อะไรวะอะไรวะเนี่ยอู้ มันรู้ตัวแบบไวมากเลยทุกคนผมแบบไม่สามารถจับมันได้ว่ะ เดี๋ยวเราถอยห่างไอ้ตุ่นนิดนึง แล้วก็ฝูงข้างหน้านี่ฝูงหมาหรือฝูงหมูทั้งหมูทั้งหมา <laughs> หมูหมากาไก่นกมาหมดโขกไปโขกไป หมานี่หมาธรรมดานะไม่มี texture อะไรจริงๆน่าจะมีหมาพิเศษ พันธุ์สวยๆมาด้วย ต้องรออัปเดตแล้วมั้งเนี่ยนี่ไงตรงนี้หินเยอะว่ะหินตรงนี้ใหญ่ด้วย น่าจะพอมีเวลาอยู่นะครับเลือดเรายังเหลือเยอะอยู่เฮ้ยตรงนี้ เป็นไดโนเสาร์ค่อนข้างเลเวลสูงพอสมควรร้อยกว่านะ เอาละขุดเลยครับ มีไม่มีก็ลองลุ้นดูแล้วกันตรงนี้ไม่มี ต้องไปหาในถ้ำหรอมั้งเนี่ย มีป่ะอันนี้อันนี้ก็ไม่มีแสดงว่าผมว่าไม่ได้แล้ว ไม่มีทางมีแน่นอนถ้าอย่างนั้น เราต้องเดินหน้าต่อไปเราจะไม่ถอยหลัง ลองขึ้นไปดูบนเขานี้ดีกว่า เลื่อนเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวละครเราน่าจะไปได้อีกไกลอยู่ ถ้าไปไม่ไกลก็เดี๋ยวลง Sleeping Bag ก็ได้นี่ไงไอเคโลนะครับเป็นสายพันธุ์น้ำแข็งด้วย งั้นต้องจัดแล้วตอนนี้ เลเวลเท่าไหร่วะเนี่ยคือผมไม่รู้ว่ามันเลเวลเท่าไหร่วะห้าสิบ ห้าสิบน่าจะพอได้ไหมสามสิบสองดอก เฮ้ยแต่เรามีรู้สึกว่า narcotic เราเหลือเยอะอยู่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเออกูก็ลืมไปรับก่อน ได้ได้ได้แต่ว่าผมใช้อุปกรณ์บนตัวผมไม่ได้นะตอนนี้ ก่อนอื่นที่เราจะลงไปจับเราต้องลงเป็น sleeping bag ไปก่อนนะห้ามลืม สองอันนะครับ งั้นไม่ได้แน่ โอเคมันสงบพอดีเลยโอ้โหหน้าจอผมแดงกล่ำแล้วครับตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมว่าผมผลิตมาแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไงวะทุกคน เอ้า งงจริง ผมว่าผมกดไปแล้วเออนี่ไงอ๋อมันไปอยู่เลขหกแล้วมันซ้อนกันไม่ได้กูเลยหาไม่เจอ <laughs> passive Carno ก่อนเดี๋ยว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  อ่ะจัดไป passive Carno เรียบร้อยครับทีนี้มาพี่ เราจะยิงใหญ่ด้านหลังนะครับ เออโอเคโอ้ยแตกหมดเลย <laughs> เดี๋ยว <laughs> เตียงกูแตกหมดเลยอะไรเว้ย โอ้โหเมื่อกี้อยู่ตั้งไกลไม่ใช่เหรอวะเนี่ย เกือบไปแล้ว ยังดียังได้อยู่ถ้าเมื่อกี้ไม่ทันสังเกตเรียบร้อยแน่ อันนี้พยายามที่ จะเน้นที่หัวไว้นะครับเพราะว่าที่หางนี่แข็งมากอ่ะไป ยังทนไหวอยู่นะเพราะว่าเป็นสายพันธุ์น้ำแข็งนะครับน่าจะอึดพอสมควรที่ขี่มันก็ไม่มีด้วยหนีแล้วหนีแล้วเดี๋ยวหนีแล้วหนีแล้วเวลห้าสิบเอามาดิ ยังไงวะเนี่ย ตีกูหรือยังไงเฮ้ยตีกูดีว่าเอาดิมึงตามกูง่ายกูอีก เดินมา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 ยิงมาดิ ไม่ต้องไปตีคาโน่อยู่เดี๋ยวคาโน่เสียเลือดมันวิ่งโคตรช้านี่ขนาดผมแบบเดินถอยหลังนี่สบายมากเลยนะเรียบร้อยครับสลบไปแล้วครับตอนนี้โอ้โหหัวเนี่ยเต็มไปด้วยลูกดอก เอาละอยู่แล้วครับทีนี้เราจะปล่อยให้ตัวละครตายไม่ได้ถึงการตายจะง่ายกว่าก็เหอะ เราต้องรอดนะครับ แป๊บหนึ่ง เราต้องหาไฟ เราต้องมีไฟสักอันหนึ่ง ถึงจะทำให้เรารอด เอาแทสมาก่อนเมื่อกี้ เร็ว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 ว่าไม่ทันแล้วเนี่ย ถ้าไม่ทันก็ต้องปล่อยเลยตามเลยเว้ย Standing Torch อ่ะมาจัดไป ได้แล้วเร็วเร็วเร็วรีบวางรีบลงรีบวาง ต้องลงไปสักอันหนึ่งด่วนๆก่อนเลยจุดไฟไว้ เฮ้ยจุดดิเออไฟเมื่อกี้ตอนแรกแม่งไม่ยอมติดเดี๋ยวไปแล้วเอาได้อยู่เฮ้ยมันคาอยู่พอดีอ่ะลงต่อไปเลย รีบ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 แยกไฟก่อนใส่จุดไม่พอว่ะ ไม่น่าพอแล้วแหละอ่ะ ลงไปให้หมดได้ไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ยไม่น่าทันไม่ทันก็ตายไปแล้วกัน โอเค เอาลงโอ้โห ยังไม่พอครับทุกคน เชื่อเขาเลยครับตอนนี้ได้ยังได้แล้วครับโอ้โหกว่าจะได้ครับผม อ่ะอีกสักอันหนึ่ง ไม้ยังเหลืออยู่เล็กน้อยลงไปเลยโหหนาวสุดๆมันไม่มีตัวไหนช่วยที่จะกันหนาวให้เราได้เลยวันนี้จริงๆมันจะมีสัตว์ที่กันหนาวได้นะ แต่ว่าเราไม่เจอมาไงระหว่างทางนะครับเอาล่ะตอนนี้ได้เวลากินเบอร์รี่ มีสายพันธุ์น้ำแข็งเยอะอยู่นะในแมปนี้อ่ะกินแล้วครับตอนนี้ ขึ้นมาทีละประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนใกล้ได้แล้วครับเรียบร้อยครับแองไคโรน้ำแข็ง อ่าแต่ประเด็นคือตอนเนี้ยไม่มีที่ขี่ เดี๋ยวลองดูก่อนที่ขี่มันแบบ craft ยากหรือเปล่าวะ แองไคโร ใช้เหล็กสิบต้องใช้ smithy ด้วย นั้นก็เท่ากับว่าผมต้องพามันกลับบ้านด้วยดิ เอาละผมว่าวันนี้ก็น่าจะเอาแค่นี้พอเว้ยเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไปไม่ได้ว่ะเฮ้ยรู้สึกว่าตรงนี้มันมันเติมน้ำได้เหรอ อ๋อ หรือว่าหิมะที่ตกลงมานี่มันกินได้ก็ไม่รู้ <laughs> เมื่อกี้ผมจะกดกินเนื้อแต่ไปกดกินผิดไงก็เลยดันไปกินน้ำที่หิมะนี่ได้คือผมว่าตอนนี้ผมน่าจะยังไปไม่ได้เพราะว่า เลือดผมอะยังไม่รีครับเดี๋ยวสั่งทีมลุยก่อนผมอาจต้องปักหลักตรงนี้ก่อน นี่เรามาติดกันที่ภูเขาหิมะอันหนาวเหน็บเลยเนี่ยโอ้น่าสงสารมิยาบิของเราเหลือเกินเราจะรอดไหม ต้องรอลุ้นกันอ่ะเลือดครึ่งนึงแล้วไป เป็นไงเป็นการลุยกันเลยครับกลับบ้าน เร็วเร็วเร็ว ต้องเอา speed หน่อยแล้วมั้ง ถ้าไม่มี speed น่าจะไม่ไหวหรอกอ่ะ speed ไปหนึ่งร้อยห้าสิบหกครับตอนนี้ โอเคทีนี้มา ตามมาตามมา ได้อยู่เปล่าได้อยู่นะครับเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ แต่จริงผมอะค่อนข้างรีบแต่มันไม่ต้องรีบก็ได้ดูดิเห็นไหมมันไม่รีบเลย ยังไม่มาว่ะ เดี๋ยวยังไงมึง โอ้โหช้ามาก ระหว่างรอนี่ยังไงดีวะเนี่ยกูสามารถที่จะกินพวกนี้ได้หมดแผงเลยนะเนี่ยระหว่างที่รอเนี่ยเอาไป เอามาฆ่าให้หมดเลยแล้วกันว่างว่างเยตินี่โคตรอันธพาล อุ้ยเวลเป็นร้อย ว่าแล้วไม่โคตรอึด ไอเคโลยังอีกนานครับ ไว้ก่อนอ่ะโผล่ไปก่อน โชคดีเอาคาโน่ขนมาค่อนข้างโหดทีเดียว อ่ะตายหมดเกลี้ยง แต่เก็บเนื้อเก็บหนังอะไรไม่ได้นะเพราะว่า ของเต็มครับนี่มึงหล่นตรงนี้ปะเนี่ยเมื่อกี้กูเห็นมึงวิ่งมาแล้วนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ติดอยู่ตรงเนี้ยเร็ว อ้าวโธ่เอ้ยไปติดได้ยังไง ไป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 เร็ว โอ้ยน่าจะอีกนานว่ะ โอ้ยหมาหมาหมาจะหลอยหมาจะหลอยเร็วเร็วเร็วเอ้ยตีดิเออแม่เมื่อกี้ ดันไปขี้หรือเปล่าไม่รู้ไม่ยอมตีนั่นไงขี้ยิงด้วย หลักฐานคาชัดเจนเลยผมว่าผมต้องกลับก่อนแล้วมั้ง แองเคโลนี่น่าจะไปกับเราไม่ได้ครับอ่ะ งั้นเดี๋ยวปล่อยไว้อย่างนี้แหละผมวิ่งกลับไปก่อน งั้นตัวละครผมตายแน่นอน เลือดเหลือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับระยะทางอีกค่อนข้างไกล ไกลเลยนี่เยติจัด เยตินี่รู้ตัวไวมาก คือประมาณว่าเข้าใกล้ไม่ได้ไม่เหมือนลิงถ้าลิงนี่เราจะล่อไปใส่อาหารได้แต่ถ้ามันเป็นเยติ official นี่มันจับไม่ได้นะถ้าจำไม่ผิด ส่วนใหญ่จะอยู่ในถ้ำแต่นี่ออกมาอยู่ด้านนอกอาจจะเป็นเยติของ mod ก็ได้เพราะฉะนั้นมีลุ้นว่าอาจจะจับมันได้ แต่อาจจะเปลี่ยนวิธี tame ป่ะเป็นแบบ ยิงให้สลบอะไรประมาณนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้โห นี่เราก็ออกไปไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยยูเทเลนัสนี่ก็โคตรสวยว่ะ สงสัยพาหน้าผมต้องมาจับมันแล้ว ตอนนี้ความหนาวทิ่มแทงผมไปโอ้โห สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมต้องการรักแท้ทุยไม่ใช่แม่ไม่ใช่เรื่อง Frozen นะครับได้ต้องการรักแท้รักษา เฮ้ยอันหน้านี้ตุ่นปะเนี่ย ใช่ป่าวะอ๋อนี่เตียงนี่เตียงเรา โอเคเรากลับมาถึงบ้านได้แล้วครับปลอดภัยครับเพราะว่าตอนนี้ด้านนู้นมาทีมบวกบุกลุยลุยแหลกซัดให้ยับมามามาอื้อกระเด็น เรียบร้อยอยู่โอ้โห พวกนี้เต็มไปหมด มาเกิดกันได้ยังไงก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย ลงก่อนแล้วกันตอนนี้โอ้ทันไหมเนี่ยน่าจะทันอยู่นะ โอเค พอถึงบ้านนี่ปลอดภัยเลยเหล็กได้สิบหกเพราะว่าเหล็กดิบหมดแล้วเมื่อกี้เหล็กดิบมีเท่าไหร่วะเนี่ยเหล็กดิบมีแค่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็ได้ประมาณสิบกว่าอันนะครับ อ่าเดี๋ยวเอามาใส่ในนี้ก่อน เติมเข้าไปส่วนน้ำแข็งนี้ อาจได้ใช้นะครับลองเติมเข้าไปดู มีอะไรที่มันใช้น้ำแข็งได้บ้างไอ้พวก Snow Foundation ที่เราผลิตได้เลยบอกว่าวะ อ่าเดี๋ยวลองพิมพ์ Snow ดูดิ Snow Foundation ผลิตได้เลยแต่ว่าต้องเอาพวกน้ำแข็งนะครับมาเปลี่ยนเป็น Snow Block ก่อน นี่ไงอันนี้ใช่ป่ะอันนี้ Snow Block ไก่อันนึงอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรมันใช้ Stardust ด้วย เติมก่อนเติมก่อนเติมของเข้าไปก่อนแล้วกันตอนนี้ อ่ะจัดไป ได้เท่าไหร่ได้เป็นร้อยครับเออลองดู วันนี้เราอาจจะมีบ้านน้ำแข็ง ห้าอันนะครับห้าอันแล้วได้หรือเปล่า ว้าวหนึ่งบล็อกใช้โอ้ยใช้เยอะมากนะเนี่ย ไม่ธรรมดาว่ะใช้แบบขั้นต่ำคือยี่สิบ แต่บล็อกที่เป็นพวก foundation ใช้ถึงแปดสิบบ้า สุดๆเลยโอ้โห เป็นไรที่มึงแบบมึงให้ฟาร์มมาราธอนขนาดนั้นเลยเหรอวะอยากจะรู้ แล้วใน Inventory ก็คือใส่ได้แค่เนี้ยนะครับใส่มากกว่านี้ก็ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน จะลองดูมาสักบล็อกหนึ่งช่วยอะไรได้บ้าง ว่า mod นี้จริงๆแล้วมันน่าจะให้เล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์มากกว่าคือให้เล่นหลายๆคน เพราะรู้สึกว่าอยู่คนเดียวจะเล่นลำบากในการฟาร์มของมากเอาไงต่อดีวะภารกิจเรา ผมว่าเอานกไปดีกว่ามั้ง ถ้าเอานกไปน่าจะพอบินได้ไวนกตัวนี้มันคีบแองเคโลได้บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นนกยักษ์อะคีบได้เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่ได้อัพอะไร ต้องมาตัวนี้ ตัวนี้เอาที่ขี่ใส่แล้วเติม stamina แล้วก็ speed ร้อยหกสิบเอ็ด เอาไปลองดูไวป่ะ ได้อยู่นะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะคีบแองเคโลไม่ได้หรอก แต่ไปลองดูก่อน เผื่อมันจะได้เว้ยเพราะมันเป็นนก snow อาจจะมี skill พิเศษ แล้วบางทีเราอาจจะเจอมันกำลังวิ่งกลับมาหาเราอยู่ก็ได้นะ เมื่อกี้เรามาจากเขตไหนน่าจะเป็นเขตนี้ เหมือนข้างบนผมเจอทางที่ ดูน่าสนใจมากเลยถ้าไม่ติด frostbite นี่ผมน่าไปนะเนี่ย ผมต้องลองคีบไอตัว Chalicotherium นี้ดูก่อน คีบได้ไหมคีบไม่ได้งั้นแสดงว่าผมไม่สามารถที่จะคีบแองเคโลได้เลยแหละ งั้นกูไม่ไปดีกว่าเสียเวลา เอาละต้องอยู่แถวนี้แหละนกฮิวแล้วแต่ว่าคนขี่ยังไม่ฮิว งั้นเดี๋ยวขอไปสำรวจภูเขาข้างบนนู่นก่อนเอาว่าเราจะใช้เทคนิคในการใช้ sleeping bag เพื่อทำการเกิดใหม่นะครับเลือดจะได้เต็ม ข้างล่างมีอะไรน่าสนใจป่ะ ไม่มีแร่น่าสนใจเลยแร่ทุกอย่างถูกปกคลุมไปด้วยหิมะทั้งหมด ต้องดูตรงนี้ซึ่งเป็นสะพานนะครับข้ามภูเขา นี่แหละข้างล่างมีอะไรบ้างไหม เหมือนไม่มีอะไรครับขึ้นบนดีกว่า ขึ้นไปดูด้านบนหน่อย ข้างบนมีเหล็กบ้างกว่านี้เอ้ย ตรงนี้ดูน่าสนใจเหมือนจะมีเหล็กซ่อนว่ะ ความรู้สึกมันจะบอกแบบนี้นะครับตอนนี้ จัดการเยติก่อนเยติโคตรอึดเยตินี่ที่สังเกตดูนะครับหลังจากที่เจอมาเนี่ยเลเวลค่อนข้างเยอะ อ่ะลงเลยแล้วกัน ตัวแดงแจ๋แล้วตอนนี้นะครับ sleeping bag ครับเลยครับเลยครับเลยดันเอาไปใส่เลขหกตรงนี้ บางทีไปกดใน inventory แม่งไม่เจอไม่เห็น เอาละเรียบร้อยทีนี้ลองขุดดูนะ จะมีเหล็กหรือเปล่า มาขุดเลยขุดเลยขุดเลย มันจะอยู่แบบว่าหลังจากที่เราขุดไปแล้วอาจจะเจอด้านล่าง อันนี้ป่ะ เฮ้ยเจอ obsidian ว่ะทุกคน เฮ้ยได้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 เอาละ นี่คือเรามาถูกทางแล้วครับแสดงว่าภูเขานี้อาจจะมี แร่เหล็กให้เราฟาร์มครับ เนี่ยก้อนข้างล่างนี้ใช่เหล็กเปล่า นี่ผมเจอหุบเขา obsidian ทุกคน แจ๋วเลยเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาเหล็กก่อนมันต้องมีเหล็ก อันนี้ใช้เหล็กไหม โอ้ส่วนใหญ่จะได้แต่ obsidian ว่ะ ดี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 เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวขอฝาก obsidian แป๊บหนึ่ง ใส่ใส่ใส่ที่เหลือทิ้งแล้วกัน จะได้ไม่เกะกะของนะครับอ่ะประมาณนี้ ตัวละครกูกระดูกแตกแล้วขอก้อนใหญ่นี้เลยเผื่อจะมีอะไรซ่อนอยู่ ก้อนใหญ่นี้ตีไม่ได้ครับ อันนี้น่าจะมีแค่ obsidian เดี๋ยวอาจจะต้องย้ายภูเขาเฮ้ยข้างบนใช่เหล็กปะเนี่ย ข้างบนดูคล้ายคลึงครับเดี๋ยวขออันนี้ออกก่อน อ่ะตายพอดีเมื่อไหร่เดี๋ยวเกิดใหม่ครับเอาละทุกคนมาเกิดแล้วนะครับเมื่อกี้ผมไปเกิดผิดที่ด้วยนะแล้วตายท่าอย่างฮาตายแข็งเลยอ่ะประมาณว่าน้ำแข็งแช่ไว้ โอ้โห สุดจริงเว้ยอ่ะเรียบร้อยนะครับใส่ชุดหนาก่อนเลย ใส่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 เอาไปกดใส่ เอช แอล เอ็ม เอ เดี๋ยวพูดมากอีก อ่ะทีนี้ฟาร์มเนื้อมันได้ปะโอ้โหเนื้อตึม เนื้อตึมครับอันนี้น่าจะ obsidian อีก obsidian ไม่เอาแล้วมั้ง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขุดไปเลยแล้วกัน โอเคเรียบร้อยเท่านี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวต้องไปหาจุดที่ผมจะหาเหล็กได้เพิ่มเติม ภูเขานี้มีแต่ obsidian ก้อนใหญ่นี่ก็คือฟาร์มไม่ได้ ผมว่ามันต้องอยู่ภูเขาสูงอย่างเดียวพวกเหล็กอะ ข้างหน้านี้มีโอกาสมีไหมไม่น่ามีเพราะว่าหินก้อนเล็กเกิน มันจะต้องอยู่ในหินก้อนใหญ่นี่แหละเขตนี้แหละไม่แน่ เดี๋ยวลองดูครับ ขอเคลียร์ตัวอันตรายก่อนนี่นกฮูกอ่ะฆ่าไปก่อนแล้วก็ด้านหลังนี้เหมือนจะเห็นตัวอะไรโหดๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนี่ไงอันนี้แองคิโล ตัวนี้ไม่เป็นไรไม่อันตรายเท่าไหร่ ทีนี้ขุดเลยครับ มีไหมเหล็กไม่มีไม่เห็น ไม่เห็นขุดต่อครับผม ไม่ใช่ว่ะ อันนี้เป็นแค่หินธรรมดา เดี๋ยวลองเก็บดิหินให้อะไร ให้หินครับ อันเนี้ย อันนี้มาขุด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  อันนี้ก็ไม่มีเว้ย อันนี้มีไหม อันนี้ก็โอ้โห ค่อนข้างยาก เป็นอะไรที่หาเหล็กยาก คือถ้าไม่เจอแหล่งผมว่าไม่น่าจะได้นะ เดี๋ยวเราลองดูตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ถ้าตรงนี้ไม่มีก็น่าจะไม่มีแล้ววันนี้ ลองดูลองดู มีไหม เหล็กข้างล่างไม่มี แต่หา obsidian เจอได้นี่ก็คือถือว่าสุดแล้วผมว่า แสดงว่าเหล็กอาจจะไปซ่อนอยู่ที่ที่เป็นถ้ำ ไม่มีครับตรงนี้ โอเค เฮ้ย อันนี้ใช่เปล่า โอ้โห เมื่อกี้ผมนึกว่าอันนี้ใช่ว่ะ ไม่ใช่เว้ยทุกคน เอาละสงสัยวันนี้ก็น่าจะได้แค่นี้กันนะครับ ทุกคนครับ ก็การเดินทางเรายังอีกค่อนข้างยาวไกลนะครับ อย่าลืมนะชื่นชอบ อยากดูกันต่อไวๆฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับผม